สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายภูมิบดินทร์ใจมินตาเลขที่สามครับ ผมภาคภูมิสิริพันธ์เลขที่สิบ
ดิฉันนางสาวจิรภาคำหลวงเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
ดิฉันนางสาวอรยา อังสงวน เลขที่ สิบสอง ค่ะ
ดิฉันไพลิน เบทูเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ
วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องส่งกลิ่นหอมจากสมุนไพรธรรมชาติ เพื่อแก้ไขปัญหาห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็นในโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ที่มาและความสำคัญ ทุกวันนี้ห้องน้ำของโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ ประสบปัญหากลิ่นเหม็นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีสาเหตุจากนักเรียนในโรงเรียน และยังเป็นปัญหาที่แก้ไขยาก เนื่องจากนักเรียนส่วนมากไม่รักษาความสะอาดและอุปกรณ์ จึงทำให้เกิดปัญหา เช่น ห้องน้ำสกปรก การเข้าห้องน้ำแล้วไม่กดชักโครก การสูบบุหรี่ ซึ่งผู้จัดทำได้ประสบปัญหาห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็น จึงได้มีแนวคิดวิธีแก้ไขปัญหาโดยการใช้ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับระบบหมุนเวียนของพัดลม ที่ไปศึกษาจากสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ โดยใช้หลักการที่พัดลมดูดกลิ่นจากถุงหอม กระจายออกพื้นที่โดยรอบ เราจึงใช้หลักการนี้มาใช้กับเครื่องส่งกลิ่นหอมสมุนไพรธรรมชาติ โดยการเลือกใช้สมุนไพรต่างๆ ที่มีสรรพคุณในการดับกลิ่น ขจัดความชื้น ให้กลิ่นหอมแทนการใช้ถุงหอม เรามีการศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรหอมที่มีคุณสมบัติให้กลิ่นหอม เช่น ใบเตย มะกรูด มะนาว ตะไคร้ ข่า มีความสำคัญ มีการศึกษาเกี่ยวกับระบบการทำงานของพัดลม ชนิดของพัดลม และอุปกรณ์ในการช่วยรักษาสภาพการใช้งาน วิธีการเก็บสมุนไพรและระบบการทำงานของเครื่องส่งกลิ่นหอม ผู้จัดทำจึงมีแนวคิดวิธีการแก้ไขปัญหา โดยการสร้างเครื่องส่งกลิ่นหอมจากสมุนไพรที่มีคุณสมบัติการฆ่าเชื้อรา ขจัดความชื้นในอากาศ โดยนำเปลือกของสมุนไพรเป็นตัวกลิ่น และกลไกการทำงานพัดลม การเชื่อมกระแสไฟฟ้า กลไกของเครื่องพัดลม เพื่อนำมาใช้เป็นตัวพัดกลิ่นออกสู่ภายนอกตัวกล่องที่บรรจุจากปัญหาที่ผู้จัดทำพบมา คณะผู้จัดทำโครงงานจึงได้จัดทำโครงงานเรื่องเครื่องส่งกลิ่นหอมจากสมุนไพร ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็นในโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ จุดประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพปัญหาและการแก้ไขปัญหาในเรื่องห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็นในโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ สอง เพื่อศึกษาคุณสมบัติและการสกัดกลิ่นจากสมุนไพรธรรมชาติ สาม เพื่อศึกษากลไกการทำงานและวิธีการออกแบบเครื่องส่งกลิ่นหอมจากสมุนไพรธรรมชาติ สี่ เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้เครื่องส่งกลิ่นหอม
กลิ่นโคตรอย่างเหม็นเลย เหม็นจริงว่ะเนี่ยเหม็นตายเลย
ห้องน้ำโคตรเหม็นอ่ะ
จริงเหม็นมากทนไม่ไหวกับกลิ่น
รีบไปเถอะไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้ได้ไง ไม่ค่อยดี
เออห้องน้ำหญิงก็เป็นเหมือนกันกลิ่นโคตรเหม็นเลยอ่ะ
นั่นสิ
จริงจะแก้ปัญหายังไง
กำลังคุยอะไรกันอ่ะ
คุยเรื่องเกี่ยวกับปัญหาห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็นอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อใช่ ตอนนี้เรากำลังทำโครงงานเกี่ยวกับเครื่องส่งกลิ่นหอมจากสมุนไพรธรรมชาติ เพื่อแก้ไขห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็นของโรงเรียนเราอยู่ สนใจทำด้วยกันไหม
น่าสน
ได้นะน่าสนเหมือนกัน
งั้นไป
ไปกัน
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ หนึ่ง เทปผ้า สอง ตาข่ายผ้า สาม ตะแกรง สี่ ฟิวเจอร์บอร์ด ห้า พัดลมโน้ตบุ๊ก หก เปลือกส้ม เปลือกมะนาว และใบเตยค่ะ
อุปกรณ์ในการต่อสายไฟมีเท่านี้ แล้วก็ขั้นตอนแรกให้เราตัดเปลือกนอกของสายไฟออกนะคะ ต่อไปเราจะเอาสายสีดำของทั้งสองมาต่อกัน และใช้สายสีแดงของทั้งสองมาต่อที่สวิตช์นะคะ แล้วก็เปิดก็จะใช้ได้แบบนี้ค่ะ
ต่อมาเราจะทำการตัดฟิวเจอร์บอร์ดเพื่อประกอบตัวเครื่องนะคะ การประกอบฟิวเจอร์บอร์ดเราจะใช้เทปผ้าในการติดฟิวเจอร์บอร์ดเข้าด้วยกันนะคะ พอตัดแล้วเราก็จะนำฟิวเจอร์บอร์ดทั้งหมดมาประกอบเป็นตัวเครื่องจนได้แบบนี้นะคะ
ในส่วนต่อมาเราจะทำการวัดขนาดของตะแกรงนะครับ แล้วเราจึงทำการตัดจากเส้นที่ขีดไว้นะครับ แล้วต่อมาทำการติดตะแกรงด้วยเทปผ้านะครับ ควรติดเทปให้แน่นเพื่อป้องกันการชำรุดหรือการหล่นได้ แล้วเราจึงทำการเย็บด้ายไว้กับฐานของเครื่องนะครับ ทำการติดฐานของเครื่องโดยใช้เทปผ้านะครับ โดยจะแบ่งเป็นสองส่วนคือฐานและด้านข้างนะครับ ในต่อมาเราจะร่างภาพเพื่อทำบรรจุภัณฑ์นะครับ แล้วก็ตัดตามเส้นที่ขีดไว้ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ทำการพับตามรอยนะครับ
หลังจากที่ประกอบบรรจุภัณฑ์เสร็จแล้ว ก็เจาะรูบรรจุภัณฑ์เพื่อให้อากาศด้านในถ่ายเท ต่อไปเราก็จะตัดตาข่ายผ้าเพื่อนำมาปิดบรรจุภัณฑ์ เพื่อป้องกันสมุนไพรหลุดออกจากบรรจุภัณฑ์และป้องกันแมลง
สุดท้ายนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการเตรียมตัวสมุนไพรที่จะนำไปใส่ในตัวปัจจุภัณฑ์นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะปอกเปลือกมะนาว แล้วก็นำไปตากแดดเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็นำมาทดสอบกลิ่นค่ะ ว่ากลิ่นส่งว่าตัวเปลือกมะนาวส่งกลิ่นดีไหม
จากนั้นให้กรอกสมุนไพรต่างๆ ที่ได้นำไปตากลงไปในบรรจุภัณฑ์ เพื่อเตรียมนำเข้าเครื่องส่งกลิ่นหอม เมื่อกรอกสมุนไพรลงไปในบรรจุภัณฑ์เสร็จแล้ว เปิดฝากล่องตัวเครื่องแล้วนำบรรจุภัณฑ์เข้าไปวางไว้ จากนั้นให้ปิดฝาแล้วกดสวิตช์แล้วเราก็จะได้เครื่องส่งกลิ่นหอมนั่นเอง
อืม มาลองใช้ดีกว่า โอเค อืม หอมจริงๆด้วย เธอ มานี่หน่อยสิ โครงงานของพวกเธออ่ะ มันใช้ได้จริงนะ มันหอมเลยมากมากเลยอ่ะ
อุ๊ย จริงเหรอ
ใช่
เย้โครงงานสำเร็จแล้ว
แต่ว่าพวกเธอต้องไปติดหลาย ๆ ที่เลยนะ
โอเค ได้เลย
ใช่
ดีมาก